สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่ตีน วัดอะไร วัดสีอะไรครับ น้องกายวัดสี
วัดร่อง วัดร่องเสือเต้น
ลอกว่าวัดร่องเสือเต้น จำได้ด้วยนะ วัดร่องเสือเต้น โอ้
แห่งกุศลที่สร้างพระพุทธปฏิญา ส่งผลให้เกิดเป็นรูปนาม
นี่นี่คือวัดร่องเสือเต้นนะคะ จังหวัดเชียงราย
ในเชิงที่เจริญทางสติปัญญา
นะคะ
เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติธรรม
โอ้โหมีลูกแก้วด้วยนะคะ
และปัญญาธนะบริสุทธิ์
อืม เป็นวัดที่สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะทาสีน้ำเงิน พญานาคสวยมากเลยค่ะ
ด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้ ขอให้สาธุชนทุกท่าน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน อุโบสถกันนะคะ
เป็นผู้บริสุทธิ์
หยอดลงไปเลยครับ แล้วก็เลือกดอกดอกให้คุณแม่หน่อย แล้วก็เลือกเทียน
อ้าวทำไมไม่หยอดลงไปอะครับ
อ้าว
ครับยกดอกไปเลยอ่าลองดอกดอกไม้ธูปเทียน
แล้วก็
เลือกมาหนึ่งอัน ช้าจังเลยอ่ะ
ทำไมเลือกนานจังเลย
เออมาดอกไม้หนึ่งอัน
อ่าแล้วดอกไม้หนึ่ง
เอาดอกไม้สวยๆเอาดอกไม้สวยๆหนึ่งอันครับ
ครับ
ไหนดอกไม้อยู่ไหน
สีอะไรดี
โอ้คนนี้เรื่องมากมากเลยนะเนี่ย เอาสักอันแล้ว เอ้าสวยละ
ไปเลยเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวไปไหว้พระกันนะครับ ไปเลยครับ ข้างในเลยลูก ข้างใน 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 ไปไหว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาจุดข้างนอก
อ่าไปข้างหน้าเลย
ไปไหว้ข้างหน้าก่อน
และนี่ก็เป็นบรรยากาศวัดร่องเสือเต้นนะคะ จังหวัดเชียงราย ถ้าเกิดว่าใครนะคะได้มีโอกาสไปจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แวะไปสักการะนะคะ ถ่ายรูป แล้วก็ไปชมวัดร่องเสือเต้นที่จังหวัดเชียงรายกันด้วยนะคะ